วัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสปอยตัวซัพพอร์ตต่อจาก Normal Kito Girl ระดับ UR กันนะ ซึ่งตัวต่อไปเนี่ยก็คือตัวซอมบี้แมนระดับ UR นั่นเองนะคน ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าตัวเนี้ยควรเอาหรือเปล่า แล้วถ้าเอาเนี่ยควรเอาอาวุธด้วยไหมทุกคน เริ่มแรกเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าตัวเนี้ยเข้าวันไหนนะคนนี่ผมทำตารางซัพพอร์ตมาให้แล้วนะ คือตัวซอมบี้แมนระดับ UR เนี่ยจะเข้าวันที่ 23 เดือน 4 นะคน มกรากุมภามีนาเมษาเดือนเมษาทุกคน 23 เมษายน 2026 หรือ 2569 เวลาตี 5 1 นาทีนั่นเองนะคน อันนี้คือเวลาเข้านะ นี่ผมก็ทำตารางมาให้แล้ว เดี๋ยวผมแปะแบบ full screen ให้ดีกว่าเนาะ จะได้แคปเก็บไว้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว buff ความเร็วฝั่งฮีโร่นะคน และสำหรับใครที่เป็นสายคุ้มผมขอแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกที่สุดณตอนนี้ การันตีจากคลิปร้านคูปองส้มที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด โดยลดสูงสุดถึง 40% ด้วยแพ็คราคา 18 บาท ได้ถึง 6 คูปองส้ม คือถ้าเติมไป 99 บาท เราจะได้คูปองส้มกลับมาถึง 165 บาท และผมได้ดีลกับทางร้านขั้นเทพไว้แล้วว่า ร้านขั้นเทพจะต้องเป็นร้านที่ขายคูปองส้มได้ถูกที่สุด เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นสายคุ้มระดับขั้นเทพ ซึ่งกดเข้าไปดูก่อนดีกว่าทุกคนเป็นไงแอนิเมชันเซิร์ฟเวอร์จีนโยคืออย่างดีทุกคนทำไมเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่มีบ้างนะ คือถ้ามีเนี่ยผมว่าน่าจะเพิ่ม motivation หรือแรงจูงใจในการซื้อพอสมควรนะคนเสียดายเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่มีนะทุกคน ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว buff ความเร็วฝั่งฮีโร่ซึ่งเราเนี่ยควรจะเอานะคนสาเหตุที่ต้องเอาเนี่ยเพราะว่านี่ผมให้ดูตรงนี้เลย นี่ตัว buff ความเร็วณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นน้องเนียนระดับ UR บวกซึ่งเป็นตัว buff ความเร็วฝั่งปีศาจใช่ไหมแล้วตัวก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นตัวโซนิก2 UR ซึ่งก็เป็นตัว buff ความเร็วฝั่งปีศาจเช่นกันทุกคน แล้วตัวก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวซอมบี้แมนระดับ UR ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัว buff ความเร็วฝั่งฮีโร่ทุกคนเป็นตัวฮีโร่ล่าสุดนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเอาตัวนี้เนี่ยหมายความว่าในศึกดวลฮีโร่เนี่ยเราจะได้เปิดก่อนแน่ๆถ้า stack เท่ากันนะแต่เรามีซอมบี้แมน UR เนี่ยคือได้เปิดก่อนเพราะว่าซอมบี้แมน UR เนี่ยเป็นตัว buff ความเร็วฝั่งฮีโร่ที่เร็วที่สุดณปัจจุบันนั่นเองนะคน คือถ้าสมมติเราซื้อตัวนี้ใช่ไหมแล้วกว่าตัว buff ความเร็วฝั่งฮีโร่ตัวใหม่จะมาคือมาหลังจากเนี่ยก็ต้องรออีกประมาณครึ่งปีทุกคน หมายความว่าไอ้ตัวเนี่ยน่าจะใช้ได้ในทีมฮีโร่ยาวๆไปครึ่งปีนั่นเอง คือ 6 เดือนถึง 8 เดือนทุกคนคือคุ้มมากก็เนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าตัว support ตัวซอมบี้แมนระดับ UR เนี่ยต้องเอา 100% สำหรับสายเติมเป็นตัวที่คุ้ม 100% อยู่แล้วนะคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ครับผมก็มีน้องเนียนแล้วไงบางคนเอาน้องเนียนใช่ไหมคือน้องเนียนเนี่ยก็เป็นฝั่งปีศาจสายต่อสู้ถูกไหมซึ่งมันก็คนละสายกับตัวซอมบี้แมนอยู่ดี และไอ้ตัวซอมบี้แมนกับน้องเนียนเนี่ยมัน buff ความเร็วคนละแถวกันนะคนซอมบี้แมนเนี่ยมันจะ buff ความเร็วแถวมันเอง แต่ว่าน้องเนียนระดับ UR บวกเนี่ยมันจะ buff ความเร็วอีกแถวหนึ่งหมายความว่าเราจับซอมบี้แมนไปยืนแถวเดียวกับน้องเนียนได้เลยนั่นเองคนคือเปิดก่อน6ตี้อะไรเงี้ย6ตัวอะไรเงี้ยคือได้นะ แต่จริงๆก็จะไม่6ตัวหรอกเพราะว่าอีกทีก็มีน้องเนียนเหมือนกันอาจจะได้เปิด3ตัว เราก็ค่อย3ตัวอะไรแบบนั้นทุกคน แต่เป็นว่าตัวเนี้ยยังไงก็ต้องเอานะสำหรับสายเติมคือเป็นอะไรที่ คุ้มอยู่แล้วนั่นเองนะทุกคน แล้วก็เผื่อใครสงสัยเนาะว่าเฮ้ยพี่ครับผมอะมีตัวซอมบี้เป็นระดับ UR อยู่แล้วผมต้องเปิดด้วยไหมอันนี้ก็แล้วแต่เนาะคือถ้าสมมุติเราจะเปิดเนี่ยก็ให้ดูก่อนว่าเราอะมีตัวซอมบี้แมนระดับ UR แล้วเรามีลูกแก้วซอมบี้แมนอีก1ลูกแล้วหรือยังเพราะว่าถ้าเรามีอีกแล้วเนี่ยเราจะทำ part 2ก็ได้ทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติเรามีตัวซอมบี้แมนระดับ UR อยู่แล้วใช่ไหมเวลาที่เราเปิดกล่องนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวลูกแก้ว1อันแล้วก็หินประมาณกี่อันอะเนี่ยได้ลูกแก้ว1อันหิน1อันแล้วก็เศษ40อันซึ่งเราก็จะทำ part 2ได้ถ้าเรามีหินอยู่แล้วมีลูกแก้วอยู่แล้ว1อันเนาะลูกแก้ว1อันบวกลูกแก้ว1อันตรงนี้ก็เป็น2อันก็ทำ part 2ได้ถูกไหมแล้วก็ได้หินจากตรงนี้1อันก็จะขาดหินแค่2อันซึ่งหิน2อันเนี่ยเราก็ค่อยมาแลกตรงนี้ก็ได้ทุกคนนี่แลกอันนี้มันได้อันนึงเนาะอาจจะต้องรอเดือนหน้าอีกอันนึงก็เป็น2อะไรเงี้ยก็ครบ3อะไรเงี้ยมันก็ทำ part 2ได้แต่ส่วนตัวนะผมมองนะว่าเราไม่ต้องทำ part 2ก็ได้ตัวเนี้ยเพราะว่าคือพูดไงดีอะมันเป็นตัวบล็อกความเร็วฝั่งฮีโร่ที่ดีที่สุดก็จริงแต่เวลาที่เราจะทำ part 2เนี่ยผมมองว่าตัวที่จะทำ part 2มันควรจะเป็นตัวที่ทำแบบ PVP ได้ด้วยอะซึ่งตัวเนี้ย PVP มันไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้น้องเนียน UR บวกไงเรามีน้องเนียน UR บวกอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำตัวบล็อกความเร็วตัวนี้เพิ่มก็ได้ไม่ต้องทำ part 2ก็ได้ยกเว้นเราจะแบบโฟกัสที่ดวลฮีโร่จริงถ้าโฟกัสที่ดวลฮีโร่จริงเนี่ยจะทำ part 2ด้วยก็ได้นี่ก็แล้วแต่เนาะแต่เราก็ต้องมีลูกแก้วเผื่อไว้สักลูกนึงนะคนแล้วถ้ามีหินเผื่อไว้อีกลูกนึงด้วยก็จะดีเหมือนกันนั่นเองนะคนต่อไปเราก็ดูกันว่าตัวเนี้ยควรจะเอาอาวุธด้วยไหมซึ่ง skill ulti แบบมีอาวุธเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ก็คืออัปเกรด damage เพิ่มมา 150% ซึ่งเนี่ยผมมองว่าไม่เยอะขนาดนั้นเนาะตัดทิ้งไปเลยมันเป็นตัวบล็อกความเร็ว damage เนี่ยคือเราไม่ต้องไปแคร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการเพิ่มแรงโจมตีของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 30% อันนี้ผมมองว่าคุ้มอยู่อันนี้คุ้มอยู่จะทำก็ได้นั่นเองทุกคนต่อไปก็จะเป็นชำนาญเพิ่มความเร็วเพิ่มอีก 4% อันนี้ก็คือในดวลฮีโร่เราก็จะเร็วกว่าคนที่ไม่มีอาวุธนั่นเองก็คือคุ้มนะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชำนาญหวาดกลัวเนี่ยมีการเก็บส่วยเพิ่มจาก3แต้มเป็น4แต้มคือปกติเนี่ยเราจะมีพลังงานอยู่6แต้มใช่ไหมแล้วก็เพิ่มจากตัวบล็อกอีกประมาณ2ลูกเป็น8ลูกอะไรเงี้ยคือมี8ลูกโดนบล็อกไป3ลูกก็เหลือ5ลูก ulti ได้2ตัวแต่ถ้าโดนบล็อกไป4ลูกเนี่ยจาก5ลูกก็เหลือ4ถูกไหมก็ติดได้2ตัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมมองว่า อาจจะไม่ค่อยเห็นผลแต่อย่าลืมว่าอันนี้คือล็อกพลังงานเฉยๆอย่าลืมว่าตัวเนี้ยมีเก็บส่วยด้วยนี่ก็คือทุกครั้งที่ ulti เนี่ยจะต้องใช้พลังงานเพิ่ม1แต้มเพิ่ม1แต้มหมายความว่าตอนแรกมี5ใช่ไหมสมมุติไม่มีอาวุธนะจาก8โดนบล็อกไป3เหลือ5 5 ulti ได้1ตัวใช้3เหลือ2แต้มอะไรเงี้ยมันก็ติได้ตัวหนึ่งแต่สมมติเราบล็อกแบบ4แต้มเลยจาก8เหลือ4ลูกเนี่ยแล้วเราใช้ ulti ตัวหนึ่งใช่ไหมก็จะมีเก็บส่วยเพิ่ม1เป็น3ก็จะเหลือ1แต้มเพราะฉะนั้นมันก็ ulti ได้เหมือนกัน สรุปก็คือ มีอาวุธหรือไม่มีอาวุธเนี่ยไอ้เรื่องการใช้พลังงานการออก ulti เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันในกรณีที่ทีมมีพลังงาน8ลูกแต่ถ้ามี6ลูกเนี่ยถ้าอีกทีมมี6ลูกโดนล็อกไป3เหลือ3ใช่ไหม ulti 2บวก1เป็น3ก็จะใช้ ulti ได้1ทีแต่สมมติอีกทีมมี6ลูกแล้วโดนบล็อกไป4ก็จะเหลือ2 2ต้องใช้พลังงาน2บวกเก็บส่วย1เป็น3ก็จะใช้ ulti ไม่ได้เลยในรอบแรกก็โอเคอยู่เห็นผลอยู่สรุปก็คือไอการเอาอาวุธเนี่ยไอเรื่องเก็บส่วยการบล็อกพลังงานเนี่ยจะเห็นผลในกรณีที่อีกทีมมีพลังงานแค่6ลูกอันนี้คือจะใช้ ulti ไม่ได้เลยในรอบแรกถ้าสมมติเราเอาอาวุธนะแต่ถ้าเราไม่เอาอาวุธเนี่ยอีกทีมมี6ลูกจะใช้ ulti ได้1ตัวแต่ว่าถ้าสมมติอีกทีมมีพลังงาน6บวก2จากตัวเพิ่มลูกไฟต่างๆเนี่ยมี8ใช่ไหมการเอาอาวุธหรือไม่เอาอาวุธเนี่ยอีกทีมก็ ulti ได้1ตัวเหมือนเดิมอยู่ดีไม่มีผลเนาะอันนี้จะมีผลเฉพาะ6ลูกเท่านั้นนะทุกคนและเรื่องความเร็วเนี่ยแน่นอนว่า buff ฮีโร่คือเร็วกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะแล้วก็สิ่งที่เหตุผลดีที่สุดเนี่ยก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 30% นั่นเองอันนี้คือดีมากๆเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าการเอาอาวุธคุ้มค่านะทุกคนคุ้มนะเพราะว่าแค่นี้ผมมองว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือตัวซอมบี้แมน UR เนี่ยเป็นตัวที่ต้องเอาและถ้าเอาอาวุธได้ก็ควรจะเอาทุกคนเพราะว่ามันคุ้มนั่นเองนะคนนี่วันนี้ผมก็มา spoil นะไม่มีอะไรมากคือมันเป็นตัวที่คุ้มอยู่แล้วตัว buff ความเร็วมันใช้ได้ยาวอยู่แล้วนะนั่นเองนะทุกคนอยู่ไว้ตัว buff ความเร็วรอบต่อไปซึ่งเป็นตัวโซนิก2 UR เนี่ยอันนี้ผมมองว่าไม่คุ้มแล้วเพราะว่าโซนิก2 UR มันมาก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเนียเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนควรจะเอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าสมมติ support ตัวต่อไปเป็นตัว Sonic 2 UR ตัวต่อไปในที่นี้หมายความว่าในกรณีที่มีตัวใหม่ๆที่เป็นตัว buff ความเร็วเข้ามาเนี่ยตัว support ก็จะเอาตัวที่เป็นตัว buff ความเร็วเข้ามาเช่นกันซึ่งสมมติหลังจากเนียนไปเป็นตัว buff ความเร็วตัวใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยตัว support ตัวต่อไปก็จะต้องเป็นตัว Sonic 2 UR นั่นเองซึ่งตัวเนี้ยผมไม่แนะนำให้เอาแล้วเพราะว่าตัวเนียนระดับ UR บวกเป็นตัว buff ความเร็วที่ดีมากๆซึ่งทุกคนน่าจะเอากันอยู่แล้วเพราะเนี่ยตัวนี้ก็เลยไม่น่าเอานั่นเองนะคนแต่ซอมบี้แมน UR เนี่ยยังไงก็ต้องเอานะงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you นะครับทุกคน